นะโอ้โหถ้ามันเข้ามาแอบอยู่นี้แล้วก็จบเลยนี่ เก็บเป็นหอยโข่งเนาะ โอ้วันนั้นไปได้หอยโข่งมา3 กิโลเฉยเลย มันขึ้นฝนมันตกใหม่มันลอยขึ้นมาวางไข่
ดูความพยายามของคนนะครับ นะฮะ
เอานะ นิดเดียว นิดเดียว มาสีแม่สู นั่งนิ่งๆเลยนะพี่ ไอ้เหี้ยขูดขากู
ดูคนมึนไป
ฮะ
ดูคนมึนไป
เราต้องได้ตีข้อ เราต้องได้ตีข้อ เราต้องได้ตีข้อโอ้ไม่พายกูไม่พายกูพี่จับไม่พายนะ โอ้ยงัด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  เย็นดีจัง แล้วก็แสบดีจัง
เพื่อคอก ในที่สุดก็หาแสงสว่างเจอแล้วนะครับ
แล้วก็ แสบไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็แสบไปหมดเลย
โอ้ยสักทีเถอะอย่างนี้นะ
หมายฮะ
อะไรครับเนี่ย หมายในฝัน
ไหนปลา
ไหนปลา
โอ้ย โอ้ยลากเรือไปเลยนะครับตัวนี้ โอ้ย ไหนไหนอุ้ยลากเรือไปเลยลากเรือไปเลยพี่น้องไม้เดียวเอง
ถ่ายบอท่าน
โอ้โหย โอ้ยเอา คิดว่าตัวนี้จะได้หรือไม่ได้นะฮะมาลุ้นกันดูนะฮะว่าจะได้หรือจะหลุดนะครับตัวนี้ ไหนหลังจากที่เธอปล่อยปลามาตั้งหลายตัวแล้วโอ้โหดูพายน้ำคุณผู้ชม ดูนะครับ มุดใต้ท้องเรือแล้วอีก2รอบนะฮะ คิดว่าตัวนี้จะอยู่หรือไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะหลังจากปล่อยไปหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ไม้เดียวเองนะครับพี่ผมขอเขาว่าอย่างนั้น <laughs> นะฮะ
พี่ผมขอคอกนี้
พี่ผมขอ ดูนะฮะ ว่าจะให้ตักปลาเองก็คิดว่าคงตักไม่ได้นะฮะ
เอ้ยอย่ามุดนะ
อย่าให้ตักลองตักให้แล้วกัน
ที่รักอย่ามุดที่รัก
เอ้ยโอ้โหนะฮะ
อุ้ยที่รักอย่ามุดที่รักโอ้โห
ดู skill ดู skill ดู skill นะฮะนะฮะ นะฮะ
เห็นตัวปลาก่อนไป
เห็นตัวปลา
โอ้โห
ยังไม่ต้องรีบตัวนี้ไซส์ใหญ่นะฮะตัวนี้ไซส์ใหญ่นะฮะ เปิ้ลพี่ขอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
นะฮะตัวนี้ก็ดูเรือลูด้วยนะหมุนโอ้ยโอ้ยโอ้โหดู skill ดู skill นะฮะดู skill นะฮะ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้โห หลุดเรียกหมานะครับตัวนี้หลุดเรียกหมา
เรียกหมาเปื้อนรอเลยไหมเรียกหมาเปื้อนรอเลยไหม
โอ้ย นะฮะ คุณผู้ชม ก็
เอาฝั่งนี้พี่เอาเด้อเอาเด้อสวิงรอสวิงรอ สวิงรอ สวิงรอ เอา เย็ด
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนะฮะ อุ้ย
โอ้ย
ยกไม่ไหวยกไม่ไหว นะฮะโอ้โห
สับไม่ทะลุด้วยจ้า
นะฮะดูนะฮะผลงานนะฮะมาพาล่านะครับสีส้มนะฮะสีนี้ออกงานดีนะฮะ นี่นะฮะผลงานของนัปเปิลนะฮะวันนี้นัปเปิลทำสำเร็จแล้วนะครับหลังจากปล่อยไปหลายตัวนะฮะเนี่ยฮะเหยื่อยังติดคาบากอยู่เลยฮะมาพาล่านะครับนี่ฮะสนใจนะฮะติดต่อได้นะครับกับน้าโรดเลยนะครับ
เทียบกับขา เอาแล้วนะครับเฮียสมชาย โดนแล้วนะครับทรง ท่าสวย นี่ โอ้ อุ้ยอุ้ยเกือบครับเกือบไม่ได้เกือบได้คอครับเกือบตาแตก โอ้โหเกือบตาแตก โอ้โหสับกันได้เอาอย่าง โอ้ยพายเรือมาน้ำเข้าเรือ
ตักน้ำออกหน่อย
โอ้ย ตักน้ำออกจากเรือก่อน โอ้ยเอาตักน้ำมาจากเรือหน่อยโอ้ย
โอ้
อะไรนี่
ถึงว่ามันหนักขนาดนี้ไว้เรือ
อันนี้แม่อันนี้ลูก
ตายตายตาย
โอ้ยทำไมหลุดนะ
เอาตักน้ำออกว่ะ เรือรั่วนะครับ ตับหนางออกจากเรือหน่อยนะฮะนะเปิ้ล
ไกด์แทบไม่ไหวหนัก
โอ
หนัก้น้ำ
เรือมันรั่วบ่นะเปิ้ล
เรือมันรั่วมันหนัก
โอ้
เรือมันหนักมันรั่ว
นะ โอ้
โอ้ยติดขอนไม้มันหนัก
<laughs>
ติดขอนไม้
มีเหยื่อด้วยนะ
ติดขอนไม้มันหนัก โอ้ยนี่สำรอกออกมาแล้วนี่
<laughs>
นี่มันสำรอกออกมาแล้วนี่ นี่
นี่
สำรอกออกมาแล้ว
สำรองออกมาแล้วนะครับ เหยื่ออะไรดูเอาเอง